เลือกไม่ถูกเลยกูไม่ใช่แบบ โอ้โห น่ารักทุกคนเต็มสตูไปหมดเลยกินน้ำอะไรอยู่ครับ เหมือน หลอดนีออนนั่งอยู่
หลอดนีออน
เขาชอบเนียนเนียนมาอยู่ใกล้เธอก็ไกลประมาณเนี้ยได้ไหมใช่เลยฉันเองคือเพื่อนคนนั้นแหละ
โอเคฟังนะคือเลือดแบบนี้
ช่องบันเทิงติดดาวนะคะยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะฝากกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับร้านเรามีของมากมายชาลีช้อปปิ้ง
ของดีเราไม่ขายเราจะขายแต่ของไม่ดี
ก่อนจะเอามาขายผมจะเอามา test ก่อนของแม่งโคตรดีผมเลยอยากมาบอกต่อชาลีช้อปปิ้งที่นี่ที่เดียวหน้ากูไม่ขายกูจะขายปีเดียว สวัสดีครับร้านเรามีของมากมายชาลีช้อปปิ้ง
ของดีเราไม่ขายเราจะขายแต่ของไม่ดี
ก่อนจะเอามาขายผมจะเอามา test ก่อนของแม่งโคตรดีผมเลยอยากมาบอกต่อชาลี
นี่ผมจะบอกอะไรให้นะครับเพื่อนๆผมรู้สึกว่า นี่ผมไม่ได้ไม่ได้เตรียมอะไรใดๆมาทั้งสิ้นนะแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมเนี่ย เอ็นเอ็นเอ็นผมขาดมาเพื่อวันนี้เลยนะ วันนี้เราขายสบู่แล้วผมจะทำยังไงผมล้างมือเองไม่ได้อะ หนักใจมากเลยพี่แล้วใครจะเป็นคนมาถูถูมือถูแขนให้ผมผมรู้สึกไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงไม่เอามึงแต่งตัวอยู่ ไม่คือแต่งตัวไม่ได้เดี๋ยวมันเลอะไม่ได้ไม่ได้ คือโอ้ดูโอ้โหแค่จะฉีกสบู่ยังไม่ไหวเลยผมรู้แล้ววันนี้ผม น่าต้องมีไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราอ่านสคริปต์ไปเออ
หนูช่วยเองค่ะ
เฮ้ยทำไมวันนี้เราขายสบู่มะละกอไหนเข้ามาทักทายเพื่อนก่อน
แล้วตีมตรงกันอีกแล้วเนี่ยนะ
ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง นี่
สวัสดีค่ะ
จ๊อบจ๊อบขอขอสักเพลงขอสักเพลงวัยรุ่น
ในสู่โหมดมะละกอดิบค่ะยังไม่สุก
แมวแมวนี่ผมถามหน่อยว่าเขามาเนี่ยธีมธีมงานเนี่ยเป็นมะละกอมันก็ต้องกึ่งสีส้มทำไมถึงไม่ทำการบ้านมาทำไมถึงแบบมาไม่เป็นสีแบบเหมือนคนอื่นเลยเนี่ยก้าวเขายังเป็นผึ้งน้อย
เป็นผึ้งน้อย
เออเพราะว่าสบู่มะละกอ
การที่สบู่จะเติบโต
สบู่เออ
การที่สบู่จะเติบโตเป็นมะละกอสุกมันก็ต้องเป็นมะละกอดิบมาก่อนเนี่ยค่ะ
มันเป็นยังไงนึกไม่ออก
มะละกอดิบก็สีเขียว
อืมแล้วสบู่เติบโตยังไง
เอาสบู่ไปปลูก
เอาสบู่ไปปลูก
ใช่ครับ
เออ
อย่างของผมเนี่ยมาตามหาน้ำผึ้ง
อืม
เลยเป็นผึ้งน้อย
อืมโอ้โอ้ปวดแขนวันนี้โอ้
หนูช่วยค่ะวันนี้หนูช่วยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราพยายามยืนดูแล้วก็ท่องสคริปต์ให้ดีรู้เปล่าเออ
วันนี้ท่องสคริปต์มา
แล้วต้องระวังมากนะครับหมอบอกว่าเฝือกห้ามโดนน้ำเด็ดขาด
อุ๊ยงี้ก็ใช้สบู่ไม่ได้สิคะอย่างงี้
<laughs> ใช่แต่ว่ามีโอ้โหโอ้ยโอ้ยเรื่องไม่ถูกเลยกูไม่ใช่แบบ ไม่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 พูดถึงว่าแบบ
ไม่เกี่ยวนะ
ทุกคนน่ารักมากต้องบอกว่าวันนี้คือโห น่ารักทุกคนเต็มสตูไปหมดเลยกินน้ำอะไรอยู่ครับ นั่นคือคือคือ เหมือน หลอดนีออนนั่งอยู่
หลอดนีออน
ใช่ไหม เหมือนหลอดนีออนนั่งอยู่ พอกอะไรมา อ่า
ถามหนูพอกอะไรมาหนูพอกยัง
เออ แล้วไปพ่อโคนมาเนี่ย
ไม่ถามผมบ้างอะผมพอกอะไรมา
ฮะ เนี่ยอ่าน่าจะสีอะไรครับเนี่ย
โอ้โหสีสีไม้ระบายน้ำ
อ่าก็คือว่าตอนหลังนะก้าวพัฒนาแล้วตอนแรกเขาไปใช้สีที่มันทาหน้าคนไม่ได้
อ๋อ ปีก
ตอนหลังก็คือพยายามหาสีที่แบบอ่อนโยน
ใช่ครับ
ไม่งั้นก็คือเดี๋ยวหลังไลฟ์เสร็จปุ๊บผดขึ้นหน้านี่เออ ผมไม่ได้เก่งอะไรนะครับมาพร้อมเรามาเริ่มขายของกันเลยดีกว่าก็สำหรับใครที่กำลังหา สบู่
สบู่
หน้าใส
มะละกอ
มะละกอน้ำผึ้ง ต้องบอกเลยว่าอันนี้หอมมากและอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในสตูเราจริงๆนะ เป็นอันนึงเลยที่ตั้งอยู่ในสตูเราจริงในห้องน้ำเนี่ยคือเวลาผมไม่มีอะไรล้างหน้าผมจะเข้าไปห้องน้ำเนี่ยแล้วก็ล้างแต่สิ่งที่สตูเราขาดคืออะไรด้วยที่ผมขอที่วางสบู่สักทีเถอะตอนเนี้ยอ่างล้างหน้าผมเป็นสีส้มหมดแล้ว
อุ๊ยขอโทษค่ะ
<laughs> คือวางแบบวางแบบเปียกอะไรเงี้ยอืม
ต้องบอกว่าเป็นอันที่แบบว่าจบไลฟ์แต่ละครั้งเนี่ยผมใช้ล้างทุกรอบ
ล้างอะไร
ล้างหน้าเลยพี่
<laughs> ไอ้ ตัวนี้เพื่อนๆวันนี้เป็นสบู่ที่ว่าหน้าใสมะละกอเนี่ยแต่ผมจะบอกให้ว่าใช้ล้างล้างหน้าเนี่ยออกนะ
ล้างออก
ใช่ครับ
ล้างหน้านี่คือสะอาดรู้สึกแบบว่าใบหน้าเนี่ยสดใสเลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยช่วยอุดหนุนไปแล้วเออ <laughs> มีแต่คนแซวกูรอดไหมเนี่ยเออรอดอยู่มาเรามาปักตะกร้ากันก็วันนี้ซื้อกันแบบว่าน่ารักน่ารักนะทุกคนที่มาดูก็จะคุยเล่นนู่นนี่กันให้สนุกสนุก
ให้ผมแก่นะครับ
ไม่เอาไม่เอาเก็บไว้
ไม่ได้วันนี้โดนน้ำไม่ได้ใช้สบู่ไม่ได้เลยวันนี้
อ๋อวันนี้โดนน้ำนะไม่ไม่ หมายถึงพี่จะแก่ไงผมแก่ให้พี่ก่อน
แมวผมผมมีคนช่วยแกะอยู่วันนี้มี CEO เขาก็น่ารักมากๆมีที่แกะแล้วด้วยพี่นี่แหม
พี่นี่บอกว่าอันนี้แกะไว้ให้แล้ว
อืม
เหลืออย่างเดียวล้างหน้าเลย
เฮ้ยแต่
มาแต่
เฮ้ยแต่แบบนี้น่ารักจัง
วิเพลงนี้เพลงนี้เลยเดี๋ยวหนูจะรอท่อนนั้นนะ ทั้งที่เขาก็รักจริงไม่เคยจะทอดและจะทิ้งไม่เคยจะทำให้ใครต้องเสียใจ
แค่นี้คนก็นึกว่าเป็นเพลงอันนี้อยู่แล้ว
ก็เพราะว่าเขาก็คิด ว่าเธอจะมีใจบ้างไหมถ้าได้รู้ว่าเพื่อนฉันชอบเธอถ้าเขาชอบเนียนเนียนมาอยู่ใกล้เธอก็ไกลประมาณเนี้ยได้ไหมใช่เลยฉันเองคือเพื่อนคนนั้นแหละ
โอเค ฟังนะ可乐的แบบนี้
มันรู้ว่าเธอชอบคนตลกกันเลยแต่ฝึกแตะมุกตลอดฝึกแตะมุกตลาดฝึกแตะมุกตลอดไม่รู้ว่าเธอจะชอบมันไหมถ้ามันเป็นคนไม่เคยตลกเฮ้คนไม่เคยตลกเฮ้ยถูกแล้ว <laughs> สรุปเพลงนี้เพลงใครคะ
เฮ้ย พี่นึกว่าเพลงเรานะต้องบอกจริงว่าคือทีมงานเราเนี่ยนึกว่าเป็นเพลงขุงขิงตลอดอยู่ตั้งนานเพราะว่านึกตอนแรกเลยบอกเลยจริงๆนึกว่าอะไรนะนึกว่าแต่งมาล้อนึกว่าแต่งมาเพลงล้อเรา
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าหนูร้องเล่นก่อน
พยายามหาเครื่องซักผ้าใครเปิดทิ้งไว้อยู่
<laughs> ลบลบ
อื
พี่อันนี้มันเสียงผึ้งหรือเสียงแมงวันครับ
ม เสียงเครื่องซักผ้า
อ๋อเสียงผึ้งสักว่า
เออมาเรามาขายสบู่กันต่อดีกว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมงครับเนี่ย อ่าจะมาอยู่กันชั่วโมงครึ่งเต็มๆก่อนอื่นส่งเฟรนช์ฟรายมาให้ผมก่อน วันนี้นะครับ เอาเป็นว่าหลายคนรู้สรรพคุณอยู่แล้วเดี๋ยวเราให้น้องพูดเดี๋ยวสรรพคุณเอาสรรพคุณเลย
ตะไคร้
นี่นี่ซี
สรรพคุณนะคะ
อีโอสุดสวยเข้ามาก่อนเร็ว
สบู่หน้าใสมะละกอน้ำผึ้ง
เดี๋ยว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 อันนี้อะไรเนี่ย
อ๋อ
อ่าโอเค
หนูนึกว่ามีใคร
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ